โรคระบาดที่ มันกำลัง รบกวนเล่นงานผู้คนอยู่ในเวลานี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นภัยนะเฉพาะกับมนุษย์เท่านั้นนะ กับสัตว์ นะ ทั้งที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลจากมนุษย์นี่ก็ มีโอกาสเดือดร้อนนะเพราะโรคระบาด โรคต่อ อย่างโควิดเนี่ย ตอนนี้เขาก็พบว่าเอาสัตว์เลี้ยง อย่างเช่นแมวหมานะ ก็มีสิทธิ์ติดได้ แต่ที่ติดง่ายที่สุดนะ ก็คงเป็นลิงนะเพราะว่าลิงเนี่ย มันเป็น สัตว์ที่มี เรียกว่า ดี เอ็น เอ นะ หรือว่าองค์ประกอบทาง พันธุกรรมเนี่ย เหมือนมนุษย์ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดเลยโดยเฉพาะชิมแปนซีเนี่ย ดี เอ็น เอ ของมันนี่ใกล้กับมนุษย์ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แตกต่างแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ แต่ สองเปอร์เซ็นต์ นี่มันก็มากพอที่ทำให้คนกับ ลิงอย่างชิมแปนซีนี่นะแตกต่างกันมากนะ เมื่อคนเวลา รู้ว่ามีโรคระบาดเนี่ย เราก็มีมาตรการหลายอย่างนะ เช่นการเว้นระยะทางสังคมนะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าโรคมัน ระบาดในหมู่ลิงเนี่ยจะทำยังไงนะ ไอ้ลิงนี่มันก็มีสัญชาตญาณนะ พอจะรู้บ้างว่า มีลิงตัวไหนเนี่ยที่ ติดเชื้อ หรือว่าไม่สบาย หรือว่า ติดโรคนะ แล้วมันก็มีวิธีการนะ เพื่อที่ทำให้ โรคเนี่ยมันไม่ มาแพร่ระบาดนะในหมู่พวกมัน มันมีลิงฝูงหนึ่งเนี่ยนะ ปรากฏว่ามีตัวหนึ่งเนี่ย ติดไวรัส ที่ทำให้เป็นโปลิโอ ลิงตัวอื่นในฝูงนี่ทำยังไงนะ มันก็ พากันขับสายไล่ส่งเลยนะ ถ้าไม่ไปมันก็ทุบตีเอาเลย เพื่อ ไล่ให้ออกไปจากฝูงหรือว่าให้อยู่ห่าง นะจาก ตัวอื่นให้ไกลที่สุดนะ ให้มันรู้ได้ยังไงนะว่า ไอ้ลิงตัวนั้นเนี่ยมันติดเชื้อโปลิโอนะ มันก็คงสังเกต หรือว่าอาศัยสัญชาตญาณ การขับสายไล่ส่ง ลิงที่ป่วยหรือติดเชื้อเนี่ยให้ออกไปจากฝูงนี่ก็เป็นการ รักษาระยะห่างทางสังคมเหมือนกันนะ สัตว์นี่มันก็มีวิธีการแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่า คนเราเนี่ยต่างจากสัตว์นะ สัตว์นี่มันใช้วิธีการ ทุบตีขับสายไล่ส่งเพื่อให้เกิดการเว้นระยะทางสังคม แต่คนเราเนี่ย ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ควรทำอย่างนั้นนะ ใครที่ป่วยใครที่ติดเชื้อ เราก็ ใช้วิธีการสุภาพชนนะขอร้องกันบอกกันดีๆหรือว่ามีมาตรการ เป็น สิ่งที่ปฏิบัติร่วมกัน แต่ก็มีบางคนนะ <laughs> ยังไม่ทิ้งนิสัยลิงนะ ก็มีการด่าว่า คนที่ เขาคิดว่าเนี่ยติดเชื้อ บางทีก็ถึงขั้นใช้กำลัง แต่มนุษย์เราเมื่อพัฒนาแล้วเนี่ย เรามีวิธีการที่ดีกว่านั้นนะ เรามีวิธีการที่ใช้ความรุนแรงน้อยลง แล้วก็เป็นสันติมากขึ้น การพูดการจากันการขอความร่วมมือ นะก็เป็นสิ่งที่ เราทำกันนะ ในช่วงระยะหลังเนี่ย ก็มีบางคนที่ดื้อ ก็ใช้วิธีนะจับหรือปรับนะแทนที่จะทุบตีนะ อันนี้ก็เป็นพิธีการของมนุษย์ แล้วก็เอื้อเฟื้อช่วยเหลือกัน อย่างคนที่ถูกนะ แยกตัว เก็บตัวอยู่สิบสี่วัน ก็มีการส่งข้าวส่งน้ำนะ อันนี้เป็นวิธีการแบบอารยชนนะ วิธีการที่มีมนุษยธรรม นะต่างจากลิงนะ แต่ที่จริงเนี่ยจะว่าไปลิงมันก็ไม่ใช่ว่า มันจะมีนิสัยโหดร้าย อย่างเดียวนะ นะพอเล่าว่าเนี่ยลิงมันขับสายไล่ส่งเพื่อนที่ ติดเชื้อหรือป่วย ดูเหมือนว่าลิงเนี่ยมัน ไม่มีน้ำใจ นะ แต่จริงๆเนี่ยลิงก็มีนะ เวลาเห็นตัวไหนเดือดร้อนเนี่ยมีความทุกข์ความยากนี่ ลิงตัวอื่นก็ไม่นิ่งดูดายนะ เขาเคยมีการทดลองนะลิง ฝึกมาหกตัว ให้มันรู้จักวิธี ดึงโซ่นะอยากกินอาหาร อยากกินถั่วอยากกินกล้วยก็ดึงโซ่ นะพอดึงโซ่ก็ได้อาหาร แต่พอมารู้วิธีนี้แล้วเนี่ยดึงไปดึงมามันพบว่า ถ้ามันดึงโซ่เนี่ยไอ้ลิงตัวอื่นเนี่ยก็จะพลอยโดนช็อตไปด้วย มีลิงตัวหนึ่งเนี่ย คงจะถูกมัดเอาไว้นะ ถ้าลิงอีกตัวหนึ่งเนี่ยดึงโซ่เพื่อ จะกินอาหารเนี่ย ไอ้ลิงตัว ไอ้ลิงตัวนั้นเนี่ย มันก็จะโดนไฟฟ้าช็อตมันก็จะร้อง ลิงตัวอื่นทำยังไงนะ บอกว่า สี่ในหกตัวเนี่ย ก็ไปดึงโซ่เส้นใหม่ ไอ้โซ่เส้นเดิมไม่ดึงแล้วเพราะว่าดึงแล้วเพื่อน โดนไฟฟ้าช็อต ไปดึงโซ่เส้นใหม่ทั้งๆที่โซ่เส้นใหม่เนี่ยให้อาหารน้อยกว่า แต่มันก็ไม่เป็นไรนะกินน้อยก็ยังดีกว่า มีอาหารมากแล้วทำให้เพื่อนเดือดร้อนนะ มันมีลิงอีกตัวนึงลิงตัวที่ลิงตัวที่ห้าเนี่ย ไม่แตะโซ่เลยนะไม่ว่าโซ่ไม่ว่าโซ่เส้นไหนเนี่ย รวมทั้งโซ่ที่ให้อาหารมันด้วยมันไม่แตะเลย มันทำอยู่ต้องห้าวันนะ <laughs> จนหิวเลย เพราะอะไรเพราะว่าไม่อยากทำให้เพื่อนเดือดร้อนนะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่แตะโซ่ถึงสิบสองวันนะคือยอมหิวเลยนะ ยอมหิว ระหว่าง ทนหิวกับ เห็นเพื่อนร้อง เพราะโดนไฟช็อตเนี่ยลิงมันบอกขอหิวดีกว่านะ ฉันทนได้ ฉันยอมอดนะ ดีกว่ามีกินอิ่มท้องแล้วเพื่อนนะ ต้องเจ็บปวด อันนี้มันแปลว่าอะไรแปลว่าลิงก็มีน้ำใจนะ ลิงไม่ใช่ว่าเป็นสัตว์ที่โหดร้าย แต่ที่ลิงชิมแปนซีเนี่ยมัน ขับสายไล่ส่งนะเพื่อนที่ ป่วยหรือว่ามีเชื้อโปลิโอเนี่ย มันก็คงทำเพื่อฝูงด้วยนะ ก็คือว่า ผลักดันเพื่อนให้ไปไกลๆนะ ฝูงก็จะได้ปลอดภัย แต่ตัวที่ไปทำร้ายที่ก็อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะเพราะไปทำร้ายเขาเนี่ยไอ้เชื้อ จากอีกตัวหนึ่งที่ถูกทำร้ายมันก็อาจจะมาติด ลิงตัวอื่นได้ อันนี้มันก็เป็นมาตรการของฝูงนะเพื่อทำให้ฝูงปลอดภัย ก็เรียกว่าจำเป็นต้องทำนะ เพื่อความอยู่รอดของส่วนรวม นะ ไม่ได้แปลว่าสัตว์นี่มันนะ โดยเฉพาะลิงเนี่ยมันไร้น้ำใจเสมอไปนะไม่มีน้ำใจแต่ว่ามันจำเป็นต้องทำ นะเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม อันนั้นก็คือโรคนะบางชนิดที่พอจะสังเกตได้แต่ถ้าโควิดเนี่ย นะมันไม่แสดงอาการ ก็ติดเชื้อได้ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะว่า ลิงในป่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกอริลลาไม่ว่าจะเป็นชิมแปนซีหรือว่าลิงชนิดอื่นๆเนี่ย ซึ่งมีโอกาสติดเชื้อโควิดได้เหมือนคนเลย จะทำยังไงตอนนี้เขาก็ห่วงกันนะ ว่าลิงในป่าเนี่ยโดยเฉพาะในแอฟริกานี่ มันจะรอดจากโควิดไหมเนี่ยนะ อันนี้ก็ เป็น เป็นสถานการณ์นะที่ หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะว่าโอ้ โควิดนี่มันไม่ได้ สร้างความเดือดร้อนกับมนุษย์นะแต่ว่า สัตว์ที่มันใกล้เคียงมนุษย์เนี่ยก็มีโอกาสเดือดร้อนด้วย แล้วถ้าเกิดว่าติดเชื้อกันแล้วก็ไม่รู้จักวิธีการจัดการนี่ก็คงจะตายกันเป็นเบื่อ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาห่วงกันเหมือนกับที่เมื่อสามสิบปีก่อน อีโบลานี่มันแพร่ระบาดเข้าไปในหมู่ลิงโอ้ตายไปกอริลลาตายไปหนึ่งในสามนะ ไม่น้อยเลย สามสิบปีที่ผ่านมานี่ลิงตายไปลิงกอริลลาตายไปหนึ่งในสามเพราะอีโบลา โควิดก็คงจะทำให้สัตว์เหล่านี้เดือดร้อน ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ก็เราสู่กันฟังนะเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวาชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ปาธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ